นี่นะนี่รอยตีนชัดกว่าเลย นี่รอยตีนมาชัดกว่านะ เฮ้ยเป็นรอยตีนชัดโคตรชัดอะเนี่ย รอยใหญ่มากเนี่ย <coughs> นี่รอยโคตรใหญ่เลยนะ รอยเบลอเลยนะ ครับสวัสดีผมอยู่กับผมเมฆสายเดินป่าเช่นเคยนะผมนะวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะ มาอย่างหุบที่ว่าเราจะไปถ้ำของคนป่าหรือเป็นคนป่าเขานะซึ่งคนเขาไม่อยู่แล้วแหละในวันนี้ผมจะมาสำรวจดูว่าเพื่อมีอะไรตัวคนหนึ่งก็มาอาศัยอยู่ไม่รู้คนก็ไม่อยู่นะครับผม ก็จะเราก็จะลองไปดูว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่านะ แต่ที่ได้ผมมาผมเจอนะผมเจอคนเหมือนมีคนไป มาพักอาศัยนะแต่ไม่รู้ใครนะผมไม่แน่ใจผมไปดูว่านี่มีคนอยู่หรือเปล่า ก็เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ผมนะเพื่อที่ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะซึ่งวันนี้เราไปแล้ว ก็ เป็นยังไงเราดูไปครับ นี่ครับ ตามที่ตรงนี้ก็เป็น น้ำนะน้ำซับที่ยังลงเรือนะ นี่ เฮ้ยมีรอยเท้าคนด้วย แล้วก็มีรอยสัตว์ออกมาหากินนะมีรอยอะไร รอยตีนสัตว์นะ อาจจะเป็นพวกสัตว์ป่าพวกเม่นนะ จะมีน้ำ สวยมากเลย รอยนี้สวยมากนะ มันมันสวยนะสวย สวยว่าสวยมากนะ สวยจริงนะเนี่ย โอ้โหดูธรรมชาติเลยว่ะ เป็นน้ำโคตรใสเลยนะ มาดูใกล้มาดูใกล้มาดูอะไรนี่ น้ำใสขนาดไปเลยมาเห็นก้นเลยวะ มองมาเห็นก้นเลยนะ นี่เห็นว่าเห็นลูกทรายนะ สุดยอดน้ำนะว่าน้ำใสมากเนี่ย นี่เช่นเคยมีน้องๆมาเขียนแล้วไหม <coughs> คุณเดินขึ้นอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นช่วงใบไม้ ร่วงนะผมนะนี่ ก็เลยไปป่าหากินนะ ก็มีรอยสัตว์ด้วยนะ มีรอยเท้าด้วยนะ มันจะเป็นพวกรอยเม่นนะพวกรอยสักอย่าง มาหากินนะพวกสัตว์ป่าตรงนี้ ออกหาอาหารนะเพราะว่า เป็นช่วงแห้งแล้งไง อันไหนปะ ไป ไปสัตว์ป่ากันนะรู้ว่าตัวอะไรนะ เป็นไง ขุด ฮะ มันเหมือนพวกรอยเม่นหรือเปล่านะ ทั่วเลยวะ อืม ผมไม่แน่ใจนะคือรอยตัวอะไรนะ นี่ครับ บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วนะแล้วก็ นี่เริ่มมืดมากอะเออ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ค้างแรมนะเพื่อนนะ เพราะว่าวันนี้ ผมไม่ไม่ได้เอาไฟฉายอะไรมาเลยนะ ก็อาจจะ ให้เพื่อนดูเป็นข้าวนะเพื่อนดูข้าวว่า ป่าช่วงเย็นช่วงเช้าเป็นยังไงช่วงเย็นที่อากาศดีมากนะ มีน้ำซับอย่างนี้นะลงมาจากนั้น ไม่รู้เลยนะ ดูอะไรนะ เนี่ย น้ำใบไม้เยอะมากครับ กบลองนะนี่ดูธรรมชาติ นี่น้ำใสมากเลยนะ น้ำโคตรใสนะ เนี่ย ใสจริงบอกเลยน้ำใสมาก มันก็เหมือนมีคนพักใส่นะ นี่ ฮะ จุดนี้สมบูรณ์มากต้นไม้ใหญ่ ต้นไทรนะ ก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวนี้ก็ ผมก็ยังไม่เจออะไรมากนะ นี่อาจจะมาเจอที่แคมป์นะ แคมป์คนนะ เราก็ไม่รู้อะไรแคมป์ ก็ไม่รู้ใครมาแคมป์นะ แต่ดูที่นอนดิ ทำให้ดีมากเลยเรียงไม้ นอนกับพื้นนะผม ให้มาตักน้ำนะตรงนี้ มาตักน้ำนี้ อาจจะไปตักล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไปดูห้องน้ำเป็นนะเนี่ย นต้นต้นประดู่นะ ไม่รู้ได้เป็นคนมาทำคลิปนะ เปล่า เออธรรมชาติสวยมากนะ บอกเพื่อนเลยที่นี่คือ ป่าอุดมสมบูรณ์นะแต่ช่วงนี้ใบไม้มันร่วงไง ก็เลยทำให้ ที่มันเลยดูไม่ค่อย ไม่ค่อยลื่นนะ มันก็มัน ป่าไม่ค่อยสวยนะแต่สวยมากนะ เอาจริงพวก ปีละครั้งมันสวยมาก ก็มานอนใหม่รอบแล้วไม่รู้ใคร ก่อไฟนะนี่ นี่อยู่แหล่งน้ำ นี่เห็นไหม นี่คล้ายต้นเต่าล้างนะแต่มันต้นเล็กกว่า นี่ผมเลยชื่อไม่ถูกนี่ ดูต้นไม้ใหญ่เลยเยอะมากอะ ต้นนี้มันใสมาก คนดูนะ ดูมันใสมากนะ ดู มันใส่จนเห็นก้นเลยนะ ใส่จริงเลย นี่นะ โคตรใสนะ อย่างกับน้ำแร่ธรรมชาตินะเพื่อนเลย ดูมันมันใหญ่ ช่วงนี้ขาผมเจ็บนะมันเลยไม่ได้ไกลนะ บอกเพื่อนไงวะนี่ คล้ายๆต้นเต่าล่างเรียกไม่ถูก ก็ดูมีกบด้วยนะ ก็น้ำใสมากนะ โคตรใสนะ ดูดิ นี่คือไม้แก่นนะ อันนี้ยังไม่ใช่แก่น แต่มันไม้แก่นเลยนะ ต้นเริ่มเลย โอ้เหี้ย โอ้ โหความสวยมาก มาโคตรใหญ่เลย สูงมากเลยนะ เนี่ยเป็นเถาวัลย์ลูกเอ้ยต้นกระบ้านะเพื่อนเนี่ยเนี่ย เถาต้นกระบ้านะ มันเรียบไหวเลยนะ ไม่ใช่ถูกไหมมันมีหลายสายพันธุ์เหลือเกิน ไอ้ตรงนี้น้ำแห้งไปแล้วนะ ตรงนี้ผมเคยนอนน้ำแห้งแล้ว นี่คือตัวนี้ ตรงนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะ นี่ ไม่ใช่ลูก นี่เราสัตว์ป่ากินนะเพื่อนเลย มา จะลอยน้ำ เดี๋ยวกบเลย นะลูกออสนะลูกออสไม่ใช่กบ นี่น้ำโคตรใสมันดูดิ เห็นก้นเลยนะ ลูกทางเดินสัตว์ฮะ มันเอาหากินอะไรทุกอย่างนะ ดู โล่งมาก มันดูไป เฮ้ย นี่เหนื่อยมากเลยนะผมก็มาถ่ายเพิ่นดูเนี่ย น้ำที่ใสที่สุดที่ผมเคยเห็นเลยนะนี่ ใสแบบไม่รู้จะใสนะมันดูเลย อย่างนั้นก้นนั่นน่ะ ใสจริงนะ ดูนะไม่รู้ทำ นี่อะไรเพื่อนเนาะ นี่นะผมจะเพื่อนได้เห็นบรรยากาศตรงนี้นะคือบรรยากาศ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากบอกเพื่อนเพื่อนก่อนอย่างนี้นะ ต้นไม้นี่คือแบบเห็นธรรมชาตินะ ดูธรรมชาติที่เย็นนะคือเย็นมากนะตอนนี้ผมดูนี่เย็นมากนะ นะ รอบๆนะ นะฮะก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผมนะบรรยากาศตรงนี้คือต้องบอกมันมาดีมากเลยนะก็คือมันติด ขึ้นมาครึ่งทางแล้วที่เราจะไปยังป่าดงดิบนะ แถบนี้แถบข้างหลังไอ้ข้างหน้าผมจะเป็นป่าไผ่นวลนะผมผสม ไม้ลวกนะผมนะส่วนนี้ก็จะเป็นป่าไม้ลวกข้างล่างผม ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นวิวที่สวยที่สุดแล้วน้ำใสมากนะเพื่อนนะ ก็ถ้าเกิดใครนะที่ชอบนะ ช่วงนี้มีน้ำอยู่นะแต่เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี คนไหนอยากมาเที่ยวหรือ อยู่จังหวัดใกล้เคียงอยู่แบบ อำเภอสวนสวนผึ้งนะผมนะก็จังหวัดราชบุรีอย่างเงี้ยมาได้นะผมพามาได้ก็ บอกเพื่อนว่าที่ตรงเนี้ยคือบรรยากาศดีมากกลางคืนหนาวนะ ก็ถ้าจะมาต้อง save ตัวเองให้ดีนะผมนะก็ บางทีผมเองก็อาจจะนอนเดินถ่ายคลิปคนเดียวนะพอ บางทีเพื่อนไม่ว่างเงี้ย นะก็อาจจะเดินถ่ายคลิปคนเดียว ก็ถ้าคนไหนชอบนะก็มาได้นะผมนะ ก็ฝากถึงพี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามผมนะดูผมนะก็ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้นะครับผมนะฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจได้ ผมไม่ได้ถ่ายนะเมื่อก่อน พวกล่าท้าพิสูจน์นะผมอาจจะเคยล่าแต่ตอนนี้ผม ผมคิดว่ามันไม่ใช่ทางผมนะผม ชอบทางธรรมชาติเดินป่า ตามภูเขาตามแหล่งน้ำเนี่ยผมชอบมากกว่านะผมมานี่แหละคือชีวิตสไตล์ผมนะที่ผมชอบนะ แต่ผมเคนนะผมยังไปไม่หมดทุกที่นะแต่ก็ อาจจะมีหลายๆจุดแล้วที่เคยไปมานะก็ เดี๋ยวผมว่างก็จะพาเพื่อนไปดู ที่อื่นๆนะ พอวันนี้ผมอาจจะมาถามคร่าวๆนะว่า พาเพื่อนมาสำรวจบรรยากาศในป่าหรือ ลำธารนะผมนะวันน้ำมันใสนะ คลิปนี้ผมอาจจะพูดเยอะไปนิดนึงนะครับผมนะก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะ ก็เราก็ต้องเข้าป่าเนาะเราก็ต้องอธิบายให้เพื่อน เอฟ ซี ฟังนะ แต่บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะไม่รู้นะผมนะ ก็ ถือว่าตรงเนี้ยบรรยากาศที่ดีมากนะ ดีจริงครับตรงนี้ผมเคยมานอนละคือ คลิปก่อนหน้านั้นนะ อ่าเป็นน่าเห็นกันอยู่ ก็จะข้างๆก็จะมีลายล้อมด้วยพวกกบนะพวกกบพวกเขียดร้องนะกลางคืนนะ อาจจะมีพวกสัตว์ป่าพวกไอ้เห็นเนี่ยมันร้องข้างนะผม ตรงนี้น้ำแห้งแล้ว ส่วนบนนั่นก็ มีถ้ำนะอันวันนี้ผมอาจจะไปไม่ถึงนะเพราะมืดแล้วนะ ก็ถ้าจะเจอจริงก็อาจจะเป็นอาจจะอาจจะดูว่าถ้ำใหญ่ไหม ย้อนหลังไปดูได้นะผมนะก็ นะฮะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะผมพาเพื่อนสำรวจดู เพราะผมเองก็ไม่ได้มีเวลามากแล้วตอนนี้หัวเข่าผมก็เจ็บด้วยนะ ช่วงนี้ปีใหม่ที่ผ่านมาผม ทำหมูนะตกคอกหมู มันเป็นปัญหานะก็เลยไม่หาย ไปเป็นว่าผมพาให้เพื่อนดูรอบๆไปรอบนึงนะ พอเราก็อาจจะเดินทางกลับแล้วผมไป เนี่ยเว้ยให้เพื่อนดู ลูกไม้ป่าที่สัตว์ป่าชอบกินนะนี่คือแค่ลูกเต่าล้างนะนี่ เห็นชอบมากนะเพื่อนบอกก่อน บ่า สวยมากนะสุกละทลายดำแดงนะสุกก่อนนะแล้วก็มีทลายบนนู้นนะสุกละ ใช่ปะ เขาดูประมาณขนาดนี้นะคร่าวๆนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับนะแล้วก็อาจจะถ่ายไปด้วยนะ อืม นี่นะฮะวันนั้นผมมานอนตรงนี้นะ นี่บอกเลยว่าตรงนี้ บรรยากาศโคตรเย็นนะนี่ ว่าบรรยากาศดีนะมันเย็นมากนะ ไป ไปผมจะไปถ่ายให้เพื่อนดู น้ำตกอีกหนึ่งจุดนะแต่ เดี๋ยวเราเจอที่น้ำตกนะผมไป ฟังนะเสียงกบร้อง ไปเสียงกบเสียงนกร้องเยอะมากนะ ต้องบอกว่าที่นี้คือบรรยากาศที่ดีนะ นี่แล้วก็ มันก็ป่า ตรงที่มีทางวิบากนะทางทัน ไอ้ซอยสามเขาเรียกซอยสามนะ ผมชอบ รถวิบากนะ ก็ขี่มาเที่ยวได้นะผม นี่มันดูนะ นี่คือรอยไก่ป่านะนี่ ไก่ป่าเยอะมากเลยนะ ไก่ป่ามันเอาหากินนะ เสียงรถนะน่าจะเข้าแดนหรอกนะ ผมทาง เขาเรียกซอยสามใช่ไหม ข้างล่างไม่ข้างล่างยังไม่โหดข้างบนโหดนะ บอกว่าทางโคตรตึงทั้งหมดนะ นี่ ไป เดี๋ยวเราเจอที่น้ำตกนะผมนะไป นี่ฮะ เรามาได้ถึง ทำไมอย่างโซนน้ำตกอ่ะ นี่ลูกใส่ลูกเต็มเลยนะ ตอนนี้ก็มีลูกเต็มเลยนะ แต่ลูกยังเล็กอยู่นะ <coughs> เออก็ลูกเยอะมากนะแดงเทือกเลย มืดแล้วครับ วันนี้มันมืดแล้วนะ โอ้ใจสุกแล้วนะ โอ้เริ่มสุกแล้ว อืม อืม โอ้มันจัดนะ นี่ ปลาเยอะมากนะ ป่ะมันจะลูกใส่ป่า มันต้นนี่ต้นลูกเยอะมากอะ ลูกร่วงนะไม่มีเลยกินเลยนะ ไม่มีสัตว์ป่าที่น่าถ่ายได้นะ <coughs> โอ้โหเพื่อน เพื่อนดูเมื่อก่อนน้ำเต็มเลยนะ ตอนนี้ทรายเต็มเลยนะ ทรายเยอะมากนะ นี่เพื่อน คือน้ำตกยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวผมไปที่ด้วยไม่ยังโซนหนึ่งแล้วปะ ล่วงแล้วลุงก็ล่วงแล้ว เดี๋ยวไม่แต่มันเห็นถ่ายดูกระรอกให้เพื่อนดูได้นะ มันจะไม่มีแล้วมั้งกระรอก น้ำตกนี่นะ มันน้ำตกนะ นะ นี่คือไฮไลท์ของงานเลยนะ แต่ผมขอ ขึ้นเป็นจอใหญ่นะผมนะ ขอจอใหญ่ นี่ฮะ มันเป็นจอใหญ่นะ ลูกใส่เยอะมากไม่มีอะไรกินเลยนะ ไม่มีคนมานะ มีคนมานะไม่รู้ใครนะ นะ นี่มันตกเลย นี่คือมันตกแล้วนะ นี่สวยมากเพื่อนดูแต่วันนี้ผมไม่ได้ ไม่ว่างเลยนะข้างล่างนะเพื่อนนะต้องขออภัยด้วยนะ เห็นปะ สวยงามมากเนาะ นี่ นี่คือธรรมชาติ มันดูนี่เห็นป่ะ อ้าว โหไม่หายคนดูลูกแฟนหมดไปแล้วนะ เออไม่นานนะเนี่ย มันจะได้เยอะมากทีนี้หมดแล้ว ไวเกิน อาหารบุฟเฟ่ของนกนะ ให้มันดูหน่อย เออกินไวแท้ หมดละ โอ้ยังไม่ยัง มันไม่สุกเลยนะ อ่ามันไม่สุกเลย เหมือนยังมีลูกนะ ถ้ายังไม่สุก เลยฝนตกมา สวยมากเลยนะ นี่เห็นปะ สวยเลย มา ถูกแล้วไม่ได้กินเลย นะ สุกเต็มที่แล้วนะ ไม่มีรอได้กินเลยนะ โอ้ ไปเพื่อนเราจะเดินทางกลับไปแล้วมั้ยเราเจอที่รถแล้วมั้ย ดูมันมีถ้ำข้างในนะ นี่ถ้ำโล่งมากเลย กว้างมากเลยเดินนี่ เป็นถ้ำนะเพื่อน หลบฝนหลบแดดได้นะ นี่ ลงสายขึ้นนกเยอะมาก น่าจะลงมากินลูกป่ะ ไปไปเจอกันเริ่มมืดแล้ว เพื่อนเนี่ย มันจะรอยสัตว์ป่ามันเนี่ยรอยเล็บนี่ตัวใหญ่ด้วยนะ นี่ นี่เห็นปะนี่รอยตีนชัดเจนเลย นี่รอยตีนมันชัดเจนนะ นี่เป็นรอยตีนชัดโคตรชัดอ่ะนี่ รอยใหญ่มากเนี่ย <coughs> นี่รอยโคตรใหญ่เลยนะ รอยเบลอเลยนะ รอยสัตว์ป่านะพี่ไปดู ฮะ นี่รอยเล็บยาวมากนะ ไม่รู้รอยอะไรมันรอยเล็บ หนึ่งสองสามสี่ห้ารอยเล็บยาวมากนะ เพียบนะไม่รอยอะไรนะ <coughs> นะเราเจอรอยสัตว์ป่าด้วยเลย ผมว่ารอยเล็บใหญ่มากนะไม่ใช่หมาแน่เนี่ย ว่ารอยเล็บมันใหญ่มากอะ ไม่รู้รอยเลยนะ ก็ว่าแล้วเราเดินทางกลับแล้วนะ เดี๋ยวที่รถ ครับผมนะอืม ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆอะไรชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมนะกด subscribe ผมนะ เพื่อที่ กำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมนะฮะ ก็คนไหนชอบเนี้ย ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนจะไปพี่หน้า เดี๋ยวจะไปที่ไหน รอติดตามครับผมวันนี้ขอลาก่อนไปนะครับ